ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ MR. KOB นะฮะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม blitz brigade นะฮะ ก็เป็นโคตรกากกับตัวกลัวโคตรกากเลย ผมก็เพิ่งเล่นได้ไม่นาน จริงๆมีรหัสเทพนะฮะ แต่มันบั๊กนะติดบั๊กกลายเป็นเลเวล1แบบโอ้โหกูอยากจะร้องไห้ มีภารกิจอะไรให้ทำไหมวะ ไม่ต้องทำมาไปเล่นดีกว่า ช่วงนี้เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปเยอะๆนะฮะ ค่อยๆไปลงคลิปมาทุกๆวันนะฮะ ด่านอะไรวะเนี่ย อ่านกูอ่านไม่ออกอีก โอเคมาแล้ว แม่งอยู่ไหนกันหมดวะ ได้ข่าวว่าเกมนี้โปรเยอะนะฮะ อะไรวะเนี่ย ยังไม่ทำเหี้ยเลย กลายเป็นไก่อีกแล้วเนี่ย เอากระตุกอีก เฮ้ย ไอ้เหี้ยโคตรเซียนอ่ะ ไอ้สัส สไนสไนสไน ไม่ตาย โอเคตายฮะ กว่าจะตายสัตว์ ขออภัยคำหยาบด้วยนะฮะ แม่งโอ้โห อุ้ยโดนเหี้ยอะไรโดนเหี้ยอะไรโดนเหี้ยอะไร โอ้ห้องตายห้องตายห้องตาย โอ้ยิงมั่วเลยกูยิงมั่ว มันตายก็ดีแล้วอะ แถวนี้คนเถื่อนเยอะ เสร็จกูไอ้สัตว์ สักเวนสไนข้างล่าง What the fuck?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  ไอ้สัตว์ แหม่โคตรโหดอะ แถวนี้แม่งเถื่อน ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน ผมแม่งมือไวจัดไง ผมแม่งกากไอ้เหี้ย ดูดิแม่งเนียนเตียน ดูไม่น่าเก๊กท่าเลย no อย่าทำกู ไอ้สัตว์เก๊กท่าอัดหน้ากูอีกไอ้สัตว์อีดำเว้ย ตัวไหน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  มึงเสร็จกูขอดวลกับมันขอดวลกับมัน โอเคเรียบร้อย เออ แม่งไอหมอหัวควย อย่าให้กูแฮกได้นะไอสัตว์ แฮกยากอะ ต้องให้ฝรั่งแฮกให้เกมนี้ คนไทยแม่งกากนะ เกมนี้แฮกยากนะ คลิปสอนแฮกแทบไม่มีอ่ะไม่มีเลยแหละ คือแม่งไม่มีเลย ถามว่าผมชอบมันไม่ชอบ ถามผมชอบเล่นโปรไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แม่งเอ้ยเฮียโหดชิบหายเลยละคน What the fuck? Fuck you. Fuck. No. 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 อย่ายิงกู เช็คกันเลยกับแม่พ่อไงสัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ย กูตายกี่รอบแล้วไหน ผมโดนลุมอ่ะ เอาที่สบายใจมึงเลย คนส้นตีนนะพวกนี้ไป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 พี่ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน เอาคนดีฮะเอาเพื่อน เพื่อนช่วยตัวเองได้ฮะ ภารกิจเรายึดธงฮะยึดธง ไอ้เหี้ยคนเทพเข้ามา อ้าว no นึกว่าจะเป็นเพื่อนกู โคตรควายเหี้ย ผมเล่นเรื่อยๆผมไม่ได้โปร เหมือนคลิป กูไม่เคยโปรเนี่ยกูจะพูดทำไมวะ ไม่ยิงได้นะโคตรกากเลยกู ไป โอเคสไนฮะมึงโดนกูแน่สัส มึงโดนกูแน่เหี้ย No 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 <laughs> no เวลาผมโดนคนยิงนะครับผมก็จะพูด what the fuck no เหี้ยกูไม่รู้กูปัญญาอ่อน โอเคช่างมันนะไปต่อ โอ้ยมะละกอไอ้สัตว์ ใครเปิดเพลงก็ดังเลย เป็นไง headshot headshot เลยวันเนี้ยปืนแรงปืนแรง โอ้ติด เมื่อกี้ติดไม่ได้คิดนะเอ้ยไม่ได้คิไม่ได้คิด <laughs> ชอบพูดผิดตลอดเลยกู เฮ้ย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 เห็นกูได้ไงเนี่ย แม่งใช้ skill แน่เลย เดี๋ยวเสร็จกูสไนหัวควย เสร็จกูแน่สัตว์ ไอ้ยังไม่ตาย ไอ้สัตว์ไอ้ยัดแม่ควยสัตว์ ชิงมาก โอ้ยเหี้ยแบตก็จะหมดอีก อยากได้รหัสเก่าคืน ถ้าได้รหัสเก่าคืนนะผู้ชมจะดูมันวันนี้ รหัสแม่งติดบั๊กเป็นเลเวล1อะแม่งโหโคตรอุบาทอะ ไม่สนใจอะ คือตัวที่อยากได้คือเนโมลิสเตอร์ฮะ ใครที่เพิ่งเข้าดูใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคมาละมาละ สีฟ้าด้วยว่ะ เฮ้ย เน็ตกากก็โทษนะโทษนะเน็ตกาก แต่อันนี้เล่นเซียนว่ะ เดี๋ยวเจอกูสัส เน็ตเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย เอาเฮ้ยเฮ้ย โทรศัพท์กูไปหมดแล้ว นงเน็ต ใครแม่งทักเฟซอะไรมาวะ ปืนกูแรงสัส เล่นยากชิบหายปืนนี้ ผู้ชมลองเล่นนะปืนนี้แม่งยากมาก ต้องอัพ skill ให้เต็มเล่นคือมันจะเล่นง่ายเลย ไอ้เหี้ย ใครมัน เฮ้ย โอเคกูยึด กูเมาอีกแล้ว เดี๋ยวเล่นอีกสักตาหนึ่งก็พอแล้วนะ อะไรวะตายอีกแล้ว เฮ้ยแฮกนี่ว่ะแฮกเกอร์แฮกเกอร์ อยู่ไหนวะ สู้ไม่ได้วะ บอกเลยฮะแม่งแฮกเกอร์ฮะ เยสโคตรโหด ปืนโคตรแรงอะ เฮ้ยยิงมันจากไหนอะ กวนตีนมาก ไอ้เชี่ยนี่แม่งเซียนนะ เซียนแฮกไอ้เหี้ยฝรั่งแฮกเกมโคตรเก่งอะ โอ้กระโดดหลบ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 กลัวเลย ดูดิแม่งโคตรโหดอ่ะตัวแม่งอึด โอ้โห เนโมเนโมเนโม สัตว์ ตายไปสัตว์ เฮ้ยยิงจากไหนอีกเนี่ยไอ้เหี้ย โหดจังวะมึงอะ ฮิวไม่ได้สัตว์มันขึ้นฮิว โอ้ติดติด ตายไปอีดอก โดนปืนมังกรกูไปเป็นไง ยิงนะ เป็นไงโคตรโหดอ่ะเป็นไง โหปืนมังกรแม่งสุดยอดนะ ตายตาย ไอ้เหี้ยแม่งโคตรอึดอ่ะ หิวเพื่อนนะ โอ้ยเพื่อนจะตาย โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สำหรับคลิปหน้าผมจะลงคลิปอะไรเดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวก็รู้ <laughs> ไอ้สัตว์กูพูดเหี้ยเดี๋ยวก็รอดูกันได้นะฮะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ